Wake me up, wake me up, wake me up when you come back. I'll be here, I'll be waiting here for you.
Good morning, teacher and everybody. My name is กฤษณา กฤษณการ number 39.
And my name is Kunida Wajala, number 21, class 6/T at Narinukul School.
Today we would like to present about Odd One Out with Mrs. วิไลวรรณ มีศรี Let's
Let's go!
ข้อสอบ Odd one out คืออะไร คือการเลือกคำตอบที่แตกต่างออกจากกลุ่มอย่างมีเงื่อนไข ลักษณะคำถามจะเป็นการกระตุ้นการคิดให้เป็นระบบ มีการเชื่อมโยงเหตุผลระหว่างคำถามและคำตอบ โดยมีการแยกแยะความหมายแตกต่างออกจากกลุ่มอย่างมีเหตุผลตามเงื่อนไขค่ะ ค่ะ เราก็มาเริ่มทำข้อสอบกันเลยนะคะ Number one A exclusive แปลว่าหรูหราค่ะ B fancy แปลว่าหรูหราอลังการ C bizarre แปลว่าแปลกประหลาด D luxurious แปลว่าหรูหรา ดังนั้นเราจึงตอบ bizarre ค่ะ ข้อ C เพราะว่ามีความหมายแตกต่างจากข้ออื่นค่ะ Number two A confess แปลว่าสารภาพ B detect แปลว่าตรวจสอบ C acknowledge แปลว่ารับทราบ D concede แปลว่ายอมรับ ดังนั้นเราจึงตอบข้อ B ค่ะ Number three ข้อ A valuable แปลว่าที่มีคุณภาพ B worthless แปลว่าไร้ค่า C costly แปลว่าค่าใช้จ่ายสูง D priceless แปลว่าล้ำค่า ดังนั้นเราจึงตอบข้อ B ค่ะ เพราะมีความหมายแตกต่างจากข้ออื่นค่ะ Number four A eventually แปลว่าในท้ายที่สุด B ultimately แปลว่าในท้ายที่สุด C finally แปลว่าในที่สุด D initially แปลว่าในขั้นต้น ดังนั้นเราจึงตอบข้อ D ค่ะ เพราะมีความหมายแตกต่างจากข้ออื่น Number five A interpret แปลว่าตีความ B disrupt แปลว่ารบกวน C intervene แปลว่าแทรกแซง D distract แปลว่าหันเหความสนใจ ดังนั้นเราจึงตอบข้อ A ค่ะ ที่มีความหมายว่าตีความ Number six A recall แปลว่าระลึกถึง B recover แปลว่ากู้คืน C recollect แปลว่าจำ D reminisce แปลว่าระลึกถึง
ดังนั้นเราจึงตอบข้อ B เพราะว่ามีความหมายแตกต่างจากข้ออื่น
Number 7 A Vigorous แปลว่าแข็งแรง B Fatigued แปลว่าเหนื่อย ล้า C Exhausted แปลว่าเหนื่อยล้า D Weary แปลว่าเหนื่อย
ดังนั้นเราจึงตอบข้อ A เพราะว่ามีความหมายแตกต่างจากข้ออื่น
Number 8 A Advocate แปลว่าผู้ให้การสนับสนุน B Sustain แปลว่าสนับสนุน C Withdraw แปลว่าถอนตัว D Uphold แปลว่าสนับสนุน
ดังนั้นเราจึงตอบข้อ C เพราะว่ามีความหมายแตกต่างจากข้ออื่น
Number 9 A Accord แปลว่าสอดคล้อง B Assess แปลว่าประเมิน C Correspond แปลว่าสอดคล้อง D Coincide แปลว่าเห็นด้วย
เราจึงตอบข้อ B เพราะว่ามีความหมายแตกต่างจากข้ออื่น
Number 10 A Reprimand แปลว่าตำหนิ B Compromise แปลว่าสมบูรณ์ C Admonish แปลว่าตักเตือน D Reproach แปลว่าตำหนิ
ดังนั้นเราจึงตอบข้อ B เพราะว่ามีความหมายแตกต่างจากข้ออื่นค่ะ
Number 11 A Accommodate แปลว่าปรับเข้ากัน B Conform แปลว่าเข้ากัน C Anticipate แปลว่าคาดการณ์ D Culminate แปลว่าปรับให้เข้ากัน
ดังนั้นเราจึงตอบข้อ C เพราะว่ามีความหมายแตกต่างจากข้ออื่นค่ะ
Number 12 A Charge แปลว่ากล่าวหา B Accuse แปลว่ากล่าวหาว่า C Incriminate แปลว่ากล่าวหา D Assist แปลว่าช่วยเหลือ
ดังนั้นเราจึงตอบข้อ D dog เพราะว่ามีความหมายแตกต่างจากข้ออื่นค่ะ
Number 13 A Distribute แปลว่าแจกจ่าย B Congregate แปลว่าชุมนุม C Assemble แปลว่ารวบรวม D Accumulate แปลว่าสะสม
ดังนั้นเราจึงตอบข้อ A เพราะว่ามีความหมายแตกต่างจากข้ออื่นค่ะ
Number 14 A Escort แปลว่าไปเป็นเพื่อน B Companions แปลว่าสหาย C Accompany แปลว่ามาพร้อมกัน D Collaborate แปลว่าร่วมมือกัน
ดังนั้นเราจึงตอบข้อ D เพราะว่ามีความหมายแตกต่างจากข้ออื่นค่ะ
Number 15 A Ridiculous แปลว่าไร้สาระ B Absurd แปลว่าบ้าบอคอแตก C Sensible แปลว่าสมเหตุสมผล D Insane แปลว่าบ้า
ดังนั้นเราจึงตอบข้อ C เพราะว่ามีความหมายแตกต่างจากข้ออื่นค่ะ
Whispered goodbye as she got on a plane, never to return again, but always in my heart.
This love has taken its toll on me. She said goodbye too many times before.